ผลก็มีประมาณเท่านั้น นะ นั้นสมาธิทุกขั้นตอนเนี่ยใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด นี่คือกรอบที่กว้างทำให้การภาวนาของเราเนี่ยง่ายขึ้น นะ พระเจ้ามั่วหรือเปล่าไม่ได้มั่ว นะอธิบายพร้อมทั้งยกอุปมาอุปไมยตัวอย่าง นะอย่างละเอียดนะ ท่านบอกเมื่อถึงปฐมฌานเป็นยังไงปฐมฌานเป็นยังไง นะ ปฐมฌานก็คือขณะจิตนั้นเนี่ยหนึ่ง ไม่มีอกุศลอกุศลคืออะไรความคิดในทางกามทางปฏิบัติทางเบียดเบียนสามความคิดนี้ไม่มี นี่เป็นปฐมฌานแล้วเครื่องวัดอันที่สองอะไรพระเจ้าบอกเสียงมันเป็นเส้นหนามต่อฌานหนึ่งเพราะนั้นถ้าเราไม่รำคาญเสียงเป็นปฐมฌานแล้วอย่างที่สามวาจาดับอย่างที่สี่เครื่องตรวจสอบนิวรณ์ห้าไม่มี นี่เครื่องตรวจสอบพระเจ้าเป็นมาตรฐานเลยถามว่ามีครูบาอาจารย์ที่พูดเป็นมาตรฐานขนาดนี้ไหมไม่มีนี่คือความเลิศสัมมาสัมพุทธะ เราจะได้ความละเอียดลึกซึ้งในระดับของสมาธิแล้วเราเอาไปตรวจสอบสิเวลาเรานั่งสมาธิภาวนา นะเราก็พยายามดูสังเกต บางคนภาวนามา5 ปี 10 ปีบอกว่าเอ๊ะการภาวนาผมไม่ก้าวหน้าเลย นะบอกว่าโยมมีเครื่องวัดความก้าวหน้าถูกหรือยัง มีเครื่องวัดความก้าวหน้าที่ไม่ใช่มาตรฐานที่พระเจ้าบอก นะเลย วัดผิดวัดสอบตัวเองผิดอีกต่างหากเดี๋ยวเครื่องวัดความก้าวหน้าเดี๋ยวบอกทีหลังมาดูตรงนี้ <coughs> ปฐมฌานนะจิตไม่มีอกุศลแล้วทำอย่างไรต่อไปผู้เจ้าบอกว่าผู้นั้นเนี่ยตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในองค์ฌานนั้นๆนะเมื่อตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในองค์ฌานนั้นๆมากพอก็สามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ เพราะนั้นภายใต้ปฐมฌานก็สามารถเป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด นะทุติยฌานก็บอกเหมือนกันตติยฌานก็บอกเหมือนกันจตุตถฌานบอกเหมือนกัน นะ อุปมาอย่างไรผู้เจ้าบอกอุปมาเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ซ้อมยิงหุ่นฟาง <coughs> ก็ซ้อมยิงไปเรื่อยๆซ้อมยิงไปเรื่อยคือซ้อมเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับมีอะไรเกิดบ้างดับบ้าง นะในความสงบระดับนั้นๆต่อไปก็จะเป็นนายขมังธนูที่ยิงไกลยิงแม่นยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ทำลายกองอวิชชาได้ นะ เพราะนี่คือมรรควิธีที่กว้างขวาง นะ <coughs> เราอาจจะได้เคยได้ยินคำพูดที่ว่าเนี่ยถ้าเข้าความสงบระดับนี้แล้วมันจะพิจารณาไม่ได้ต้องลดระดับลงมาแล้วถึงจะพิจารณาอะไรต่ออะไรนะแต่ถามว่าเวลาผู้เจ้าแนะนำผู้เจ้าแนะนำอย่างนั้นไหม ไม่ได้แนะนำอย่างนั้น นะผู้เจ้าจะ ไม่พยายามที่จะ ทำให้ความชำนาญเดิมของบุคคลนั้นเนี่ยเสียหายไป พยายามจะต่อยอดคนนี้ทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมต่อยอดไปเป็นยังไง ถ้าคนคนนั้นเนี่ยไม่ประพฤติปฏิบัติผิดนอกแนวทางอริยมรรคมีองค์8ผู้เจ้าก็จะไม่ต้องแก้ไขมรรควิธีเดิมของคนคนนั้นเช่นถ้าเขาได้อรูปฌาน นะหรือว่า <coughs> สมาบัติในขั้นอรูป นะ คนคนนั้นจะทำอย่างไรต่อไป จะหลุดพ้นอย่างไรผู้เจ้าก็บอกว่าให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ใน องค์สมาบัตินั้น นะก็จะน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ นะ เราอาจจะเคยทราบว่าเอ๊ะ พวกอรูปทั้งหลายเนี่ยอากาสานัญจายตนะวิญญาณจายตนะมันเข้ามรรคผลนิพพานไม่ได้ นะแต่พระเจ้าบอกวิธีที่จะเข้ามรรคผลได้พวกฤาษีโยคีแต่ก่อนมันไม่รู้ไงมันก็อยู่แค่นั้น แต่พระเจ้าเนี่ย ท่านรู้วิธีเข้ามรรคผลนิพพานด้วยการอาศัยสมาธิในระดับนั้น นะท่านก็จะบอกเอาไว้ นะในระดับรูปนะความสงบสมาบัติในระดับรูป 1 2 3 4นะเข้าได้อย่างไรก็นี่ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าแต่พอขึ้นอรูปรูปไม่มีเหลือขันธ์ทั้งสี่ยังทำงานครบให้เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ในองค์สมาบัตินั้นๆหรือเห็นตัวองค์สมาธินั้นเกิดดับเอง นะ นั่นก็คือตัวของเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธเพราะว่าดับรูปไปได้แล้ว ดับเวทนาได้ดับสัญญาได้ดับสามขันธ์ นะ เหลืออีกสองขันธ์ทำงานกันอยู่ นะไม่เห็นอะไรเกิดดับแล้วนอกจากต้องเห็นตัวเองเกิดดับ และสองขันธ์นี่มันต้องเกาะกันมันต้องทำงานกันนะสองตัวเนี่ยสองตัวนี้มันต้องทำงานเกาะกันมันแยกกันไม่ได้ เพราะอะไรผู้เจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นในขณะที่เหลือสองขันธ์ วิญญาณจะต้องจับกับสังขาร นะจับกับสังขารอยู่ จับกับสังขาร โดยรู้อะไรรู้ว่าตัวเองเป็นตัวเองแค่นั้นเองไม่ได้ปรุงอะไรเลยแต่รู้สึกว่าตัวเป็นตัวแค่นั้นเอง นะ แค่นี้เป็นการปรุงแต่งแล้ว ผู้เจ้าบอกว่าสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณปรุงแต่งให้วิญญาณเป็นตัวตัววิญญาณเป็นความรู้สึกตรงนั้นก็ได้ นะ นั้นเมื่อเหลือสองขันธ์ตรงนี้ไม่เห็นอะไรเกิดดับจะทำยังไงผู้เจ้าบอกชายีภิกษุผู้นั้นก็ เข้าสมาบัติออกสมาบัติเข้าสมาบัติออกสมาบัติแล้วจะกล่าวอะไรเป็นอะไรได้เองโดยชอบ นั่นก็คือผู้นั้นเนี่ย <coughs> ต้องเห็นการเกิดดับของตัวเองนั่นเองแล้วเห็นว่าตัวเองก็ตัวจิตเองเนี่ยนะวิญญาณขันธ์ตรงนี้ก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนจริง นะ นี่คือลักษณะ วิธีในการเข้าวิมุตติมรรคผลนิพพานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอธิบายเอาไว้นะนั้นเราต้องเข้าไป <coughs> ทำความรู้ความกระจ่างในตรงนี้เราจะได้อรรถได้ทำได้ความลึกซึ้งอีกมากมายนะ <coughs> ทีนี้ บอกในเรื่อง เครื่องมือตรวจสอบ ความก้าวหน้าในการภาวนาของเรา เมื่อกี้บอกว่าถ้อยคำของใครควรฟังแล้วนะ แล้วก็มรรควิธีที่ง่าย นะ ละความเพลินตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอานาปานสติเนี่ยพวกนี้เป็นมรรควิธีง่ายทั้งนั้นนะ จริงๆมีเรื่องของผัสสะพิณาผัสสะนะมีเรื่องของสักแต่ว่ารู้อีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราไปศึกษาพุทธวจนะเราจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ทั้งหมด เป็นมรรควิธีที่พระเจ้าทรงบอกไว้เอง นะว่าง่ายสะดวกต่อการเข้ามรรคผลหรือวิธีที่พระเจ้าสังเกตตรงนี้สอนกับคนแก่คนเจ็บป่วยใกล้จะตายนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นน่ะต้องเป็นมรรควิธีที่ง่ายเพราะอะไรมีเวลาเหลือน้อยแล้วนะ อย่าไปเรียนรู้อะไรมากเอาแค่นี้นะมาลุงกายบุตรถามว่าเอ๊ะพระเจ้ามีธรรมะอะไรสั้นๆง่ายๆไหมเนี่ยข้าพระองค์เนี่ยเป็นคนแก่เฒ่ามานานผ่านวัยมานานแล้วเหลือเวลาอีกไม่มากบอกมาลุงกายบุตรเห็นอะไรสักแต่ว่าเห็นได้ไหม รู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้ นะได้ยินอะไรก็สักแต่ว่าได้ยินนะคือรับรู้รับสัมผัสอะไรมาก็ให้สักแต่ว่าสักแต่ว่าไปทำเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มี เมื่อตัวตนเธอไม่มี เธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้ โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกขสันั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นะ อันนี้ก็เป็นอีกมรรควิธีหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องสังเกตให้เรารู้นะว่ามรรควิธีไหนง่าย นะ หรือว่าสอนกับภิกษุที่ใกล้จะเสียชีวิตพระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย นะ ตั้งใจที่จะตายเลยมีสติสัมปชัญญะแล้วมีสติทำยังไงพระเจ้าก็อธิบายสติปัฏฐานสี่ ตัวสติปัฏฐานสี่ก็เป็นอีกมรรควิธีที่ง่ายเหมือนกัน นะ เป็นข้อที่7ในอริยมรรคมีองค์8 นี่เป็นการรวมมรรควิธีที่ง่าย นะ ทีนี้ เรามาดูเครื่องมือการตรวจสอบ ความก้าวหน้าในการภาวนาของเรา พระเจ้าใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบความก้าวหน้าในการภาวนา ท่านบอกว่า สุขเกิดขึ้นมา ทุกข์เกิดขึ้นมาบุคคลนั้นเนี่ยละทิ้ง ความรู้สึกอันเป็นสุขเป็นทุกข์ ได้เร็วไหม แล้วอุเบกขายังคงเหลืออยู่ เร็วเร็วขนาดไหนพระเจ้าบอกเร็วเท่ากระพริบตา สุขเกิดมากระพริบตาเดียวหายทุกข์เกิดมากระพริบตาเดียวหายพอใจไม่พอใจเกิดมากระพริบตาเดียวหายนี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ไหวไหม ไม่เป็นไรยังไม่ถึงกระพริบตาก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆทำไป นั่งสมาธิแรกๆก็อาจจะเพลินไป นะ พระอยู่ด้วยการปฏิบัตินะท่านสวัยเดินจงกรมบอกอาจารย์ครับผมเนี่ยเดินคิดทั้งชั่วโมงเลยนะ เดินเทศให้แม่ฟัง <laughs> พระมันก็มีเรื่องปรุงแต่งแบบพระนะมีเรื่องฟุ้งซ่านแบบพระคิดทำกุฏิศาลาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านไปเรื่อยนะเลยไม่รู้มาเดินจงกรมหาความสงบหรือหาความฟุ้งซ่านอะไรนะ เนี่ยลักษณะแบบของพระนะเพราะนั้นบางทีเราเพลินฟุ้งไปเป็นชั่วโมงต่อไปเราทำไปทำไปดีขึ้นความเพลินก็ลดลงอยู่ปัจจุบันได้มากขึ้นนะมีความรู้สึกตัวมากขึ้น นะ ต่อไปความเพลินก็ลดลง10นาที5นาที3นาที2นาทีไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นถ้าใครภาวนาดีๆจะรู้สึกเลยว่าพอจิตเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บเอากลับมาจิตเคลื่อนปั๊บรู้ปั๊บเอากลับมาไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องดึงมากไม่เหมือนแรกๆโอ้โหเยอะดึงกันเหงื่อแตกเหงื่อแตนเหนื่อยนะแต่พอทำไปทำไปเรื่อยๆปุ๊บความง่ายเกิดขึ้นนะในการดึงกลับมาเอากลับมาสู่ปัจจุบันนะมันเริ่มอ่อนล้าแล้วกิเลสมันเริ่มอ่อนล้าเหมือนพุทธเจ้าบอกว่าบุรุษจับสัตว์6ชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวอันมั่นคงกับหลักอันมั่นคงนะ จับงูนกจระเข้นะสุนัขจิ้งจอกนะพอปล่อยมันมันก็วิ่ง